ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่กรณ์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมา
อ่า
รีวิวรถหกล้อหน่อยครับ
ครับผมครับผมลูกค้ามาจากเชียงรายครับ
ตัวนี้เป็น ลูกค้าจากเชียงรายเลยนะครับ
ครับครับครับ
มาติดตั้ง slow
อันนี้มาติดเป็นสโลอินเตอร์ครับผม
ใส่ slow อินเตอร์เพิ่ม
ครับครับเพิ่มเพื่อจะ
มันเป็นรถเกษตร
เกษตรครับผมต่อไปลูกค้าจะไปลากพ่วงครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อยังว่าเป็นรถลงซี่นี่ก็คือวิ่งอยู่บนลานปูนทำไมเขาต้องติดตั้ง
อ่า ครับครับ ครับ
slow
ก็ต้องลากพ่วงครับผมตัดท้ายลากพ่วงครับ
อ๋อต่อไปจะไปตัดตูดลากพ่วง
ครับผมครับผมก็มีรางอินเตอร์ของอินเตอร์จิ๋วครับ
เนี่ยมาดู slow อินเตอร์
อินเตอร์จิ๋ว3 speed
หกล้อไหมเลยนะ
ครับครับ เป็น FRR 210
ใส่ slow แล้ว โหรถไหม้เลยนะเป็นเราเนี่ย
ไม่เป็นไรครับกลับสภาพเดิมครับไม่ได้ตัดต่ออะไรครับซีเจาะยึดน็อตครับไม่
ไม่กล้าทำนะเนี่ย <laughs> ก็ อ๋อใช้เจาะยึดอย่างเดียว
ยึดน็อตอย่างเดียวแล้วก็เสริมเหล็กเข้าไปเราไม่ได้ออกคัสซีเลยครับ
เกียร์ก็เอามาตัดต่อใส่
ครับเอาตัวเดิมตรงครับเหมือนเดิม
หน้าแปลนเข้าไป slow
ครับเอากลางก็ของอิสุเหมือนเดิมครับใช้ของอิสุหมด
เกียร์เดิม ในห้องเดิมมาตัดต่อเข้าไป
ครับ
ก็คือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีรอยออกรอยเชื่อมอะไรคือเจาะเอาเจาะยึด
อ่า ครับเจาะเอาคัสซีก็เจาะยึดครับทำขายึด เดี๋ยวถอดถังน้ำมันแล้วก็เจาะยึด
อ๋อนี่ก็ทอดยึด
อีกที
ก็คือว่าเป็นรถไหม้เลยนะ
ครับก็ทำเหมือนเดิมสภาพเดิมกับ
เฟืองท้ายเรารู้ไหมว่าเบอร์อะไรหกล้อไหม้อย่างนี้
ตัวนี้ผมไม่ทราบหรอกว่าลูกค้าเขาเลือกเฟืองอะไรมาไม่รู้แต่มันเป็นเร็วแน่นอนแหละ
เป็นตัว อ๋อ
แต่เราก็เลยต้องใส่สโลว์เพิ่ม
จะใส่ slow เพิ่มเข้าไป ลองไปดูแทบโหลนดิ
หน้างานจะได้เบาแรงเครื่องหน่อยใส่สโลว์แล้ว
ก็เป็นเนี่ย FRR นะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหม้ตัวแม็กทอล์กอะไรแล้วหรือยังนะ รถเกษตรรถลงสี
คันเกียร์หน้ารถ2อันครับ
ฮะ
คันเกียร์หน้ารถเพิ่มอีก2อัน
อ๋อ
มี3 speed ครับนี่ slow แล้วมีเกียร์เร็ว
อ๋อ ครับ
เพิ่มเกียร์ไปอีก2อันครับเพิ่มเกียร์
<laughs> อ๋อเมื่อกี้ว่ายืนอยู่ข้างล่างก็นึกว่าด
<laughs> นี่คือเพิ่มคันเกียร์อีก2อันครับ
ำอ๋อ ก็คือเดี๋ยวครับก็คือ
เป็นเกียร์เร็วแล้วเกียร์ช้าเกียร์เร็วครับ
อ๋อ โหหัวเกียร์นี้
<laughs>
<coughs> หน้ารถก็ไม่ไหม้เลี่ยมๆอยู่ อึ๊บ <coughs> โอ้นั่นเป็นค่าเป็นคันสโล อันนี้คันดำอยู่นี่คันยกดำอยู่นี่ เนี่ยก็ เป็นรอยที่เขา mark ไว้จะเจาะทำค่า slow เจาะแทน slow นี่ครับ เขาจะเอาไปลากพ่วงนะครับ <coughs> แต่เฟืองผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเฟืองช้าหรือเฟืองเร็วอะไรนะ
น็อตครับขาครับ
พ่นสีเลย
ฮะเฮ้ยเบอร์สี่เลย
พ่นสีเลย เอาพ่นดำเลย
ฮะ
พ่นดำมาเนี่ย
คนนำนิดจัง ติดแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ก็อู่ช่างกรครับ
ฮะไม่ร้อน
ติดตั้งสโล นี่ครับค่าสโลใช่ป่ะค่าสโลมัน
ครับตลกครับ
แล้ว
หัวมุนหัวนี้แหละ
นี่สโลมันคือข้องไหม้เลยใช่ไหม
ของไหม้ครับของไหม้
ข้องไหม้
ของไหม้
สโลจิ๋ว
ตลกจิ๋วครับ
ของไหม้ ตัดต่อพามาแล้ว
ตัดเอา นุ่นกำลังตัดอยู่เขาเดิม ต้นให้สั้นลง ทีนี้ซื้อเก่าญี่ปุ่นมาเป็นของอีซูเหมือนกันท่อนหน้า
อ๋อ
ครับจะได้ตรงรุ่นมัน
แต่สโลจะเป็นของไหม้
ตะโลของมาอินเตอร์
แล้ววิ่งหลังถนนมันจะสั้นจะห้อนอะไรปะ ไม่แน่ใจ
ถ้าวางแบบนี้ไม่น่าสั่นนะเพราะว่าเราไม่ได้เราใส่ลูกยางด้วยไง
ก็เราทำให้ปึ๊กปักไปเลยนะ ฮะ
ถ้าเห็นมืออูซัดตรงเลยเชื่อมติดเลย
อ๋อ อ๋อ นี่อ๋อใส่ลูกยางกันกระแทกกันกระเทือน
ใส่ลูกยางกันกระเทือน
ก็คือรับติดตั้งพี่กรณ์ก็รับติดตั้งถ้าใครจะมาติดตั้งสโลก็รับหมด ก็อูของเราก็อยู่นครปฐมนะครับ
ครับครับ
สนใจยังไงก็ติดต่อคอมเมนต์กันมาได้ครับ โอเคครับผม
ได้ครับทำทุกอย่างครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อเพลาของรถ
<laughs>
เดี๋ยวต้องดอนตูมอยู่ครับเปลี่ยนของนิสสันนะครับตอนนี้กำลังถอดเอาของเดก้าลงครับ
เนี่ยมาเจอรถ
อยากจะได้นิสสันเป็นอีซู
เป็นเดก้าก็รับแปลงนะเนี่ยคือก็รับแปลงช่วงล่างแปลงอะไร
วางแท่นเพลาใหม่
<coughs> ฮะ คันนี้เป็นรถพ่วงแบบ จะยกเสื้อเพลายูดีลงแล้วก็ใส่เสื้อเพลาเดก้านี่เข้าไป
สีดำแล้วอ่ะ
ก็คือว่าอู้พี่กรณ์ก็คือบ้านๆนะเราทำแบบบ้านๆเราก็เจ้าของก็อัธยาศัยดีครับ
ครับนี่
มีอะไรก็ติดต่อสอบถามได้ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ ครับผมสวัสดีครับ เป็นบรรยากาศที่อู่ครับ ครับสวัสดีครับ